สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณชอลลี่มาบอกวิธีการแก้ปากเหม็นนะคะทำอย่างไรนะคะ แล้วก็ อยากจะแชร์ประสบการณ์ที่เพื่อนคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวคุณลี่ขออนุญาตเช็คเสียงสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอเช็คเสียงสักแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ โอเค ขอเช็คเสียง1นาที เสียงดังฟังชัดไหม สวัสดีค่ะ โอเค นะคะ ช่วงนี้คือก่อนหน้านี้ชนใช้ยาสีฟันของ ยี่ห้อหนึ่งนะคะ เป็นของเครือข่ายน่าจะรู้จักกันใช้มานานมาก แต่ว่ามันราคาค่อนข้างสูงเนาะ ปัจจุบันก็เลย มองหาตัวทดแทนที่ราคาไม่สูงมาก คุณภาพดี แล้วก็เป็นสมุนไพรนะคะ พอมาเจอแล้วใช้แล้วมันรู้สึกประทับใจนะคะ แล้วก็ที่บ้านใช้ทุกคนเลยนะคะ แต่ว่ามันมีที่พีคกว่านั้นก็คืออยากจะเล่า ประสบการณ์ของเพื่อนที่เคยอยู่ตอนนั้น เคยอยู่กระทรวงวิทย์ กับเพื่อนจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ หน้าตาสวยมากนะคะ แล้วก็จะมีคนมาชอบมาจีบเยอะมากนะคะ แต่ว่ามันมี ที่พีคก็คือมันมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะที่มาจีบเพื่อนชนแล้วก็ปาก ค่อนข้างมีกลิ่นที่แรงมากแต่เขาไม่รู้ตัวนะคะ คือการที่คุณปากเหม็นใช่ไหมเวลาคุณจะมีแฟนหรือคุณจะไปพบผู้ใหญ่ไปพบลูกค้านะคะ การที่คุณปากเหม็นน่ะหรือมีกลิ่นปากทำให้คุณเสียบุคลิก คือเต็มร้อยอ่ะลดลงเลยเหลือ 30% น่ะซึ่ง มันสร้างความไม่ประทับใจนะคะ แล้วเพื่อนชนน่ะ กั้นหายใจทุกรอบเวลาที่ผู้ชายนั้นเข้ามาแอลนะคะนางก็จะมาแอลเช้าเที่ยงเย็น เพื่อนฉันก็กั้นหายใจประมาณเช้าเที่ยงเย็นเนาะแล้วก็มาพูดว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาไม่ปากเหม็นน่ะ เขาก็อยากจะ ลงทุนด้วยอยากจะไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันไปไม่ได้เพราะปากมันเหม็นมาก และเขาอ่ะก็ใส่เหล็กดัดด้วยนะ ผู้ชายคนนั้นทำฟันมาแล้วก็ใส่เหล็กดัดนะคะ อย่างอื่นดีหมดเลยนะคะฐานะดี สปอร์ต support ทุกอย่างดีหมดเลยแต่เสียงเดียวเวลาอยู่ใกล้ รัศมีใกล้ตัวคือจะเป็นลมนึกออกไหมนะคะ ถ้า จริงๆแล้วอ่ะ ปากเหม็นนะคะแก้ด้วยการขยันแปรงฟันบ่อยหลังอาหารนะคะแล้วก็ใช้น้ำยาบ้วนปากนะคะกลั้วปาก สักรอบหนึ่งนะคะทั้งตอนเช้าหรือหลังเที่ยงนะ แล้วก็ขยันเช็คนะคะว่าเรามีกลิ่นปากหรือเปล่านะคะไม่ต้องให้เพื่อนเขาเช็คเราเช็คเองนะคะ วันนี้นะคะชวนไปเจอยาสีฟันเทพไทยค่ะตัวนี้ ราคานี่คือแบบเบามากสบายกระเป๋านะคะแล้วก็ใช้ปริมาณเมล็ดถั่วเขียวนะคะแต่วันนี้จะมาบอกว่ามีสูตรอะไรบ้างนะคะ มันจะมีรส spearmint ค่ะตัวนี้สำหรับคนที่ชอบรสมิ้นท์กลิ่นสดชื่นแปรงแล้วรู้สึกสดชื่นคือตัวนี้ตอบโจทย์นะคะ ถ้าใครอยากได้ราคาโปรโมชั่นแบบแพ็คนะคะให้ทักมาที่ inbox นะเดี๋ยวมีราคาพิเศษให้นะคะ spearmint นะคะสำหรับคนที่อยากได้ความรู้สึกเหมือนสดชื่นนะคะ คนที่แปรงยาสีฟันสมุนไพรนะคะแล้วคุณใส่เต็มแปรงอ่ะคุณใช้ผิดอยู่นะคะเขาบอกว่าเทพไทยใช้นิดเดียวก็คือว่าให้คุณบีบยาสีฟันน่ะเท่าเมล็ดถั่วเขียวหรืออาจจะ ใหญ่กว่านิดนึงนะคะหรือไม่ก็ บีบแค่ ครึ่งแปรงแต่ว่าลดลงมานิดนึงนะคะคือใช้นิดเดียวไม่ใช่คุณบีบทั้งแปรงนะคะถ้าคุณบีบทั้งแปรงอ่ะคุณจะเปลืองยาสีฟันนะคะข้อ2คือคุณจะเสียวฟันเพราะคุณใช้ผิดวิธีอยู่นะคะ เทพไทยอ่ะจะมีส่วนผสมของธรรมชาติที่เข้มข้นนะคะฉะนั้นน่ะคุณไม่ต้องบีบเยอะนะคะแต่วิธีการเลือกสูตรนะคะถ้าเป็นของเด็กๆนะคะก็มี รส mix fruit นะคะรสเนี้ยตอบโจทย์พวกน้องเล็กๆนะคะก็ไม่ต้องบีบเยอะนะคะแล้วก็เรามีสูตรเกลือนะคะ สูตรเกลือคนที่ชอบอมเกลือนะคะอันนั้นคือยากไปแล้วก็เสียเวลานะคะสูตรเกลือนี่คือเราทำมาให้สำเร็จรูปแล้วนะคะแล้วก็ตัวนี้ตอบโจทย์รวมไปถึงการป้องกันผสมฟลูออไรด์ด้วยป้องกันฟันผุนะคะเขาบอกว่าดูแลสุขภาพเหงือกป้องกันฟันผุลดคราบหินปูนนะคะพวกบุหรี่ชากาแฟลดกลิ่นปากนะคะแล้วก็คุ้มค่าใช้เท่าปริมาณเม็ดถั่วเขียวเห็นไหม เนี่ย คือวิธีการใช้ให้ถูกต้องนะคะหลอดนึงใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะอันนี้คือสูตรเกลือ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเป็นขนาดของ70กรัมนะคะจะอยู่ที่หลอดละ105บาทนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนี่คือเป็นหลอด70กรัมนะคะอยู่ที่105บาทนะคะถ้าซื้อเป็นแพ็คแบบนี้จะถูกกว่านะคะคุณสามารถทักมาได้ที่ inbox นะคะหรือว่า LINE แอดที่ขึ้นไว้ให้ในหน้าจอนี้เนาะนะคะอ่ะนี่คือ70กรัมนะคะเป็นแพ็คก็สามารถ inbox มาได้แต่ถ้าเกิดคุณซื้อแยกจะอยู่ที่หลอดละ105บาทนะคะ ตัวนี้จะมีขายเฉพาะห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคะแต่ถ้าเป็นร้านเล็กๆอ่ะจะหาซื้อยากนิดนึงนะคะแต่ชนอ่ะอยากให้คนไทยสุขภาพดีนะคะสุขภาพปากฟันแข็งแรงไม่มีกลิ่นปากนะคะตัวนี้คือตอบโจทย์ เราไม่ได้มีแค่ไซส์70กรัมอย่างเดียวนะคะเรามีไซส์เล็กด้วย30กรัมเราทำมาเพื่อเหมาะสำหรับการขึ้นเครื่อง สำหรับคนที่อยากจะกลับบ้านนะคะแล้วก็อยากพกยาสีฟันที่คุณไม่ต้องทิ้งระหว่างทางอ่ะ ถ้าเป็นยายี่ห้ออื่นอ่ะมันจะเกิน100กรัมนึกออกไหมขึ้นเครื่องก็คือห้ามเกิน100 ml นะคะ ฉะนั้นนะคุณเลือกให้เหมาะตอบโจทย์กับการเดินทางของคุณนะคะ อันนี้คือขนาด30กรัมนะคะ อันนี้คือขนาด30กรัม นะคะราคาจะอยู่ที่หลอดละ60บาท ราคาจะอยู่ที่60บาทสักครู่นะคะ60บาท ถ้าซื้อแบบแพ็คจะถูกกว่า นะคะ เดี๋ยวรีบตอบแชทก่อน อ่ะนะคะใครสนใจนะคะก็คือว่าถ้ามีคน พวกน้องๆหนูๆเล็กๆนะคะเป็นรถตัวนี้ Bigfoot นะคะตัวนี้ตอบโจทย์มากนะคะเด็กๆชอบนะคะถ้าคุณอยากไม่อยากมีคราบหินปูนน่ะหรือก็คุณอยากใช้สมุนไพรนะคะคุณไม่อยากใช้พวกเคมีคุณอยากดูแลแบบ healthy นะคะแบบเป็นสมุนไพรอ่ะตัวนี้ตอบโจทย์นะคะใครสนใจนะคะสามารถ inbox มาได้นะคะบอกว่า70กรัมนะคะเราจะมีสูตรเก่านะคะแล้วก็สูตรใหม่นะคะสูตรใหม่เป็นสูตรที่เกี่ยวกับ sensitive จะไม่เสียวฟันนะคะฉะนั้นนะถ้าเรื่องดูแลปากนะคะไว้ใจคุณชลลี่นะคะใครสนใจ inbox มาได้นะคะแล้วเจอกันไลฟ์สดหน้าสวัสดีค่ะ